เศษ189ส่วน 2564 ราชันโลกพิศวงเล่ม 14 แรงเอคลายได้ร่วมมือกับแชรอนและมาริชต่อสู้กับวิญญาณแค้น ผีดิบและมนุษย์หมาป่า ส่วนเดริกที่เข้าคุกของนครเงินยวงกับได้พบนักโทษที่โดนร่างแยกวิญญาณของใครบางคนสิงพยายามยึดร่างของเขาเพื่อแทรกแซงเข้ามายังสมาคมไพ่ทาโร่เล่มนี้เป็นอีกเล่มที่อ่านต่อเนื่อง เพราะความสนุกและเหตุการณ์ที่ค้างจากเล่มที่แล้วถึงจะไม่มีอะไรมากแต่ก็สนุกชวนติดตามครับในเล่มมีฉากต่อสู้และการดำเนินเนื้อเรื่องที่อยากทำให้เราอ่านต่อ มีการดำเนินเนื้อเรื่องของตัวละครอื่นๆที่เริ่มมีบทบาทเพิ่มขึ้นมาทั้งยังมีผู้วิเศษระดับสูงที่คิดจะแทรกแซงเข้ามายังสมาคมไพ่ทาโร่อีกต่างหากทำให้ต้องลุ้นเอาใจช่วยพระเอกว่า จะสามารถจัดการกับอีกฝ่ายได้หรือไม่มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ ในการประชุมสมาคมไพ่ทาโร่เดริกเดอะซันผู้วิเศษระดับ 8 ผู้วิงวอนต่อแสงสว่างที่รับภารกิจต้องไปสำรวจวิหารเทพผู้สร้างที่ตกต่ำโดยมีผู้อาวุโสโลเวียคนเลี้ยงแกะที่เคยมีอาการผิดปกติเป็นผู้นำทีม เดริกที่มีความกังวลถึงอันตรายเพราะวิหารเทพผู้สร้างที่ตกต่ำมีความเกี่ยวข้องกับสายอาชีพคนเลี้ยงแกะแอลเจอร์ เดอะแฮงแมนผู้วิเศษระดับ 7 นักท่องทะเลจึงเสนอให้เดริกแกล้งได้ยินเสียงประหลาด มีอาการใกล้จะคลุ้มคลั่งเพื่อหลีกเลี่ยงการสำรวจซึ่งเดริกก็ยอมทำตามด้านออเดร เดอะจัสติสผู้วิเศษระดับ 8 นักอ่านใจที่ต้องการปิดบังตัวตนจากฟอลส์ผู้วิเศษระดับ 9 นักเรียนฝึกหัด จึงได้ขอเสนอบันทึกของจักรพรรดิโรเซลรุ่นพี่ชาวจีนที่หลงมาต่างโลกก่อนให้กับเดอะฟูคลายพระเอกผู้วิเศษขั้นที่ 7 นักมายากลเป็นการส่วนตัว ส่วนคลายที่ได้ใช้หุ่นเชิดของเขาเข้าร่วมสมาคมไพ่ทาโร่ด้วยชื่อเดอะเวิร์ดขายสูตรน้ำยานักมายากรขั้น 8 ให้กับฟอลส์ที่ไม่มีปัญญาหาของวิเศษที่มีพลังของสุริยเทพมาแลกเปลี่ยนได้ในจำนวนเงิน 450 ปอนด์ ต่อมาคลายที่ไปยังคลับผู้กล้าอีกครั้งเพื่อร่วมงานชุมนุมผู้วิเศษได้พบแคสเปอร์พ่อค้าปืนเถื่อนที่กลับมาทำงานนายหน้าติดต่ออีกครั้ง พอเข้าร่วมงานชุมนุมคลายได้พบหญิงสาวที่รู้จักช่างทำอาวุธมาแลกเปลี่ยนของวิเศษกับสูตรน้ำยาผู้ติดสินบนขั้น 7 แต่คลายที่ไม่สนใจยังแซ่ที่ถักขึ้นจากขนวิหกตะวันศักดิ์สิทธิ์จึงเลือกรับเงิน 900 ปอนด์ ก่อนที่เขาจะไปขอซื้อเข็มกลัดดวงตะวันจากสุภาพบุรุษเฒ่าดวงตาแห่งปัญญาในราคา 2,000 ปอนด์แทนเมื่อได้อุปกรณ์ครบแล้วคลายจึงนัดหมายกับแชรอนผู้วิเศษระดับ 5 วิญญาณแค้นและมาริชผู้วิเศษระดับ 6 ผีดิบ เพื่อจัดการกับผู้วิเศษของกลุ่มกุหลาบนิยมที่ตามล่าทั้งสองโดยให้ทั้งสองทำหน้าที่ล่ออีกฝ่ายมาแล้วคลายที่ซ่อนตัวอยู่จะใช้ดวงตาสีดำของโรซาโก้นักฆ่าที่เคยมาฆ่าคลายแต่โดนคลายกับแชรอนช่วยกันสังหาร ที่แปดเปื้อนพลังของเทพผู้สร้างที่ชั่วร้ายโจมตีใส่สตีฟวิญญาณแค้นที่มีมงกุฎพระจันทร์แดงจะเพิ่มพลังให้กับผู้วิเศษสายนักโทษที่ถือครองแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้วิเศษสายนักโทษคนอื่น พอถึงเวลาคลายกับพบเจสันผีดิบและทายมนุษย์หมาป่าผู้วิเศษระดับ7ตามไล่ล่ามาริกมาในขณะที่มาริกกำลังเสียเปรียบแชรอนจึงได้สิงร่างของเจสันพยายามจะบังคับอีกฝ่าย ทายจึงเผยยังมงกุฎพระจันทร์แดงออกมาเพิ่มพลังของตนเองสร้างความเจ็บปวดและอ่อนแรงให้กับแชรอนในขณะที่เจสันได้คลุ้มคลั่งไปแล้วแต่มาริชได้ใช้ยาชาช่วยสะกดอาการไว้ถึงจะผิดไปจากแผนที่วางไว้แต่คลายกับยังไม่ได้ลงมือเขารอคอยโอกาสต่อไปเพราะสตีฟยังไม่ได้ปรากฏตัวแชรอนที่พยายามดิ้นรนจึงได้ใช้เวทประตูอาถรรพ์หมายลากเจสันเข้าไป เมื่อเห็นยังเจสันพยายามต่อต้านคลายจึงใช้ดวงตาสีดำจนมองเห็นถึงสตีฟที่แฝงตัวพยายามช่วยเจสันเขาจึงใช้พลังของเข็มกลัดดวงตะวันบวกกับกระสุนที่มีพลังชำระล้างยิงใส่สตีฟ ทำให้สตีฟได้รับบาดเจ็บหันมาโจมตีใส่เขาแทนคลายที่โดนสตีฟโจมตีใส่จึงใช้กระดาษที่เป็นร่างตายแทนของตนตายแทนก่อนที่จะกระโดดหนีไปตามกองไฟที่จุดขึ้นด้านแชรอนพยายามลากเจสันเข้าประตูอาถรรพ์ให้ได้ สตีฟจึงให้ทายที่ตอนนี้สามารถทำร้ายมาริกจนได้รับบาดเจ็บโยนมงกุฎพระจันทร์แดงมาให้ตนแม้คลายจะใช้ระเบิดระเบิดให้มันเปลี่ยนทิศทางแต่ด้วยความเร็วของวิญญาณแค้นสตีฟจึงพุ่งไปรับได้เร็วกว่าเขา ทั้งสตีฟยังใช้ขวดปล่อยยาชีวพิษให้กับทุกคนได้รับพิษอีกคลายจึงเปลี่ยนเป็นยิงกระสุนชำระล้างที่อาบพลังของเข็มกลัดดวงตะวันใส่เจสันแทนทำให้เจสันโดนดึงเข้าไปในประตูอาถรรพ์จนสำเร็จ สตีฟที่โกรธแค้นส่งเสียงร้องออกมาทำให้ทุกคนเจ็บปวดก่อนที่จะพุ่งเป้ามายังคลาย คลายที่หลบหนีเอาตัวรอดกับโยนยังนกหวีดผู้ส่งสารของอาซิดที่ผูกติดกับกุญแจผีให้สตีฟ สตีฟที่ได้กุญแจผี ทำให้กุญแจผีมีพลังเพิ่มขึ้นจากมงกุฎพระจันทร์แดงจนสตีฟได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือของดอจนได้รับความเจ็บปวดจึงต้องโยนมงกุฎพระจันทร์แดงและกุญแจผีทิ้ง คลายที่พุ่งเข้าไปหยิบมงกุฎพระจันทร์แดงไว้จึงโยนไปให้แชรอนพอแชรอนได้มงกุฎพระจันทร์แดงจึงใช้พลังของมันเรียกประตูอาถรรพ์มาลากวิญญาณของสตีฟเข้าไปได้สำเร็จ ก่อนที่แชรอนจะสิงร่างของไทให้บีบคอตัวเองตายหลังจบการต่อสู้แชรอนได้มงกุฎพระจันทร์แดงมาริกได้เศษส่วนที่เหลือจากร่างของสตีฟส่วนคลายได้รับเขี้ยวหมาป่าของไท ขวดยาชีวพิษและคัมภีร์ลึกลับเป็นการตอบแทนแล้วทุกคนจึงรีบหลบหนีจากที่เกิดเหตุก่อนที่เหล่านักท่องราตรีจะมาคลายยังรับงานช่วยคุ้มครองไมค์โจเซฟนักข่าวไปหาข่าวในเขตตะวันออกที่เป็นย่านเสื่อมโทรมทำให้เห็นถึงปัญหาความอดอยากและสารพิษต่างๆคลายที่เป็นนักสืบต้องการสายข่าวจึงจ้างตาเฒ่าโคเลอร์คนจรที่เคยพบรับหน้าที่เป็นสายข่าวให้กับตนนอกจากนี้เขายังโดนเชิญไปงานนักบอร์ด แต่ด้วยอาชีพนักสืบที่มีรายได้ไม่แน่นอนและเขามักนั่งอยู่ห่างๆกับสาวๆจึงไม่ได้รับการสนใจในขณะที่ออเดรก็ได้จ้างอาจารย์มาสอนจิตแพทย์เพื่อจะแฝงตัวเข้าไปในสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุจิตแต่ซูซี่ สุนัขของเธอที่ดื่มน้ำยาผู้ชมจนกลายเป็นผู้วิเศษกับจับได้ว่าอีกฝ่ายพูดโกหกเพื่อพยายามปิดบังยังความลับของสมาคมไว้ ด้านเดริกที่ทำตามแผนของแอลเจอร์ที่แกล้งใกล้จะคลุ้มคลั่งจึงโดนจับขังในห้องขังที่ลงอาคมเดริกได้เจอนักโทษที่อยู่ห้องข้างๆได้ชวนเขาพูดคุยทำให้เดริกทราบว่าอีกฝ่ายโดนขังมา 42 ปี เพราะเป็นหัวหน้าคณะสำรวจที่พบบุคคลจากโลกภายนอกที่ชื่ออารอนแต่อารอนกลับหายตัวไปก่อนจะเข้านครเงินยวงส่วนลูกน้องทุกคนกลับคลุ้มคลั่งกันหมดนักโทษคนนั้นจึงโดนขังตัวมาตลอด พอถึงเวลาประชุมสมาคมไพ่ทาโร่เดริกไปบอกถึงเรื่องของนักโทษให้ทุกคนทราบแอลเจอร์จึงบอกว่าอารอนเป็นชื่อตระกูลเก่าแก่ในยุคที่สี่ที่มีความลึกลับที่สุดและเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งราชวงศ์ทิวดอร์ ส่วนฟอลส์ที่พยายามหาวัตถุดิบของน้ำยานักมายากรจึงได้ขอให้ทุกคนช่วยเหลือซึ่งแอลเจอร์บอกจะดูเลือดปลากระทงทะเลลึกให้แต่ไม่รับปากจะได้ในขณะที่เดริกที่มีกระเพาะผู้กินวิญญาณ แต่ต้องการของแลกเปลี่ยนเป็นสูตรน้ำยาข้ารับใช้แห่งสุริยเทพขั้น7ตอบแทนฟอลส์ที่ไม่ค่อยมีเงินจึงคิดจะพยายามขยันทำงานเพื่อเก็บเงินซื้อ แต่พอเดอริกกลับมายังห้องขังกับพบนักโทษที่ควรจะอยู่ห้องข้างๆกลับมาปรากฏตัวที่ด้านหลังของเขาภายในห้องหมายจะโจมตีแต่โชคดีที่คอลินประธานของสภา6คนแห่งนครเงินยวงที่จับตาดูนักโทษอยู่ได้มาช่วยเขาไว้หลังจบเรื่องเดอริกจึงรายงานเดอะฟูลคลายให้ทราบ แต่คลายกลับสังเกตเห็นถึงวิญญาณที่เป็นร่างแยกของใครบางคนพยายามยึดร่างของเดอริกโดยที่เขาไม่รู้ตัวหมายจะแฝงตัวเข้ามาประชุมยังสมาคมไพ่ทาโร่คลายจึงคิดกำจัดอีกฝ่ายแต่ด้วยอีกฝ่ายที่มีพลังมากกว่า คลายจึงได้แต่ยืมพลังของโลกเหนือหมอกสีเทาต่อสู้กับอีกฝ่ายก่อนที่จะใช้ไพ่แห่งการลบหลู่จักรพรรดิดำสร้างร่างจำแลงแสงสว่างที่สูงส่งจัดการกับดวงวิญญาณดวงนั้นไปได้ แต่เจ้าของดวงวิญญาณที่เป็นร่างจริงได้รับรู้ถึงโลกเหนือหมอกสีเทาแล้วถึงกับกล่าวชื่อของเดอะฟูออกมา